สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรไม่รู้ย่ายังไม่ได้บอก ย่าจะมาทำหน้ากากเหรอ
จะสอนทำหน้ากาก
อ๋อหน้ากาก
อืม อันนี้เปลือกแตงโมนะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย
<laughs>
แล้วก็ เอาผ้ามา เอาผ้ามารองหน่อย มันได้ไม่เปียกพื้น
นี่
ไม่เอาอันนี้ เนี่ยนะ คว่ำลง มาร์กเลย มาร์กเลย เอาหางช้อนเจาะ
เป็นรูปเลยใช่ไหม
วาย อืม <laughs> อืม
อ๋อทำเป็นหน้ากาก ตกใจตอนแรกตัวอันนี้แหละมันน่ากลัว อันนี้เป็นของเล่นสมัยไหนเนี่ย
สมัยย่าเนี่ย อืม
โอ้โหเบี้ยว
ตาโบ บิดเบี้ยว
เออตาเบี้ยว
ตาบิดเบี้ยวไปนิดนึง
ยังแกเท่ากัน
อืม อืม ทุกอย่างแก้ไขได้ อืม อืม เสร็จแล้ว
อ่ะเจาะจมูกเจาะจมูก
เสร็จแล้วเอาเอามีดมา เอามีดมาทำปาก อืม
อืออือจมูก
นี่คือจมูก อันนี้ก็จะเป็นแล้วนะ จะเป็นแล้วนะ จะเป็นแล้ว อ่า รอปาก
ข้างใน ปากมีฟัน อุ้ย
อ่า ยกโชว์ ยกโชว์เพื่อนๆ
ฮัลโหลกินข้างในหอมมาก
อ่า อย่าปิดตาสิให้กล้องเห็นเต็มๆ อันนี้ตาไม่สวยนะ เจาะตาไม่สวย
เจาะตาไม่เท่ากัน
แล้วก็จะมีเจาะข้าง
ใส่เชือก
เจาะข้าง
อืม
สมัยยายเด็กๆนะ ไม่มี ไม่มีซื้อ ของเล่นไม่มีซื้อ ทำอย่างเดียว เสร็จแล้วครับ หน้ากากแตงโม เสร็จแล้ว หน้ากากแตงโม
หนูอยากเล่นแบบนี้บ่อยๆเลยอะชักเมื่อก่อนเขาไม่ได้เสียเงินสักบาทก็ของในบ้านเลยใช่ปะ
ใช่
หนูชอบอะหนูอยากเล่นแบบนี้มากกว่า
ของกินของใช้ อ่ะ อืม
Hello we yeah
อืม อืม ปิดไป
Bowie
อืม มา อืม
อืม
เดี๋ยวเปียกแล้วก็ไปเช็ดเอา เดี๋ยวก่อนนอนแล้วค่อยไปเช็ดเอา
หน้ายิ้ม หนูว่ามันต้องดังใน ติ๊กต็อก แน่ๆเลยหน้ากากแตงโม เพราะไม่มีใครเคยทำ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
คนดูร้องไห้
จ๊ะเอ๋ แหละ
มาดู
ผูกก่อนผูกอันนี้ก่อน พับหลวมแต่จริงๆแล้วใช้หนังยาง
ตอนต่อไปพรุ่งนี้เราจะใช้อะไรกันทำอะไรกันอีกไม่รู้เนาะ
ไม่บอกอืม
ไม่บอกหรือไม่รู้
อ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป อ่ะ หันหน้ามา เงยขึ้นให้เห็นปากหน่อย เงยขึ้นไม่เห็นปากเงยขึ้นเงยอีก
เออ
เงยขึ้นมาอย่างนี้เลย ไม่เห็นปากลูกนี่อ่า
ฮัลโหลวี
น่ากลัวมากแต่ตาไม่สมบูรณ์นะคะ ใช้ช้อนปลายช้อนแจะแล้วมันสลับ อ่ะปิดกล้อง
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเค บายบาย
บ๊ายบาย